ช่วงแผลงฤทธิ์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทุกเช้าวันเสาร์แบบนี้นะคะ อย่าลืมเปิดช่อง GMM ยี่สิบห้า มาเจอกับเราสองคนในรายการพ่อลูกสุดฤทธิ์ค่ะ
วันนี้เราสองคนพาท่านผู้ชมมาเที่ยวที่อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ที่นี่เขาเป็นแหล่งปลูกแห้วไม่ได้ปลูกเฉยๆ เป็นนาที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยก็ว่าได้ครับ
หลายคนนะคะอาจจะยังไม่รู้ว่าแห้วเนี่ยมีประโยชน์มากนะคะ ในเรื่องของการขับถ่ายค่ะ เพราะว่าแห้วมีกากใยสูงนะคะ และในเรื่องของการแพทย์ไทยแผนโบราณเนี่ยเขาก็บอกว่าแห้วเขาจะมีฤทธิ์เย็นนะคะ ช่วยในเรื่องของแก้ร้อนในดับกระหายน้ำได้ด้วยค่ะ
อืม ใช่ วันนี้ได้พาท่านผู้ชมมาเห็นวิธีการปลูกวิธีการเก็บก่อนที่เขาจะนำไปแปรรูปครับ
อ่าเดี๋ยวไปตามหาเจ้าของก่อน
ครับสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ครับคุณชลิตคุณแนนนะครับก็ยินดีต้อนรับสู่ดินแดนมหัศจรรย์ของตำบลวังยางครับ
ะ ค่ะ
นั่นน่ะสิมหัศจรรย์มาก
ครับ มหัศจรรย์จริงครับถือว่าสุดยอดเป็นดินที่เหมือนฟ้าประทานมาให้คนวังยางของเราได้ปลูกแห้ว
<laughs> ตรงนี้ปลูกแห้วได้ดีเหรอคะคุณอนันต์
คือเนื่องจากที่ดีเนี่ยก็จะมีสิ่งมหัศจรรย์ก็สามอย่างคือเรื่องของชั้นดิน
ชั้นดิน
ครับ
เหมาะ
อ่าแล้วก็มีเรื่องของลมฟ้าอากาศ
อืม
ซึ่งลมฟ้าอากาศเนี่ยก็
น้ำเยอะ
ถูกเรื่องของน้ำด้วยและก็ที่สำคัญก็เป็นปู่ย่าตายายของเรานะคือเรื่องของภูมิปัญญาท้องถิ่น
อืม
ซึ่งภูมิปัญญาในเรื่องของการปลูกการเก็บการรักษาและก็การพัฒนาพันธุ์แห้ว
แสดงในประเทศไทยในท้องตลาดนี้มาจากสุพรรณที่เดียว
ถูกต้องครับ
เหรอเขาปลูกเยอะมาก
ถูกต้องไปจากสุพรรณเท่านั้น
กี่ร้อยไร่กี่พันไร่
ตอนนี้ถ้าประมาณการที่ปลูกในจังหวัดสุพรรณเนี่ยน่าจะประมาณ สามพัน ไร่คือความมหัศจรรย์
แล้วที่นี่เอ่อปลูกแห้วได้ตลอดทั้งปีไหมคะ ออกผลผลิตยังไงบ้าง
คือ คือด้วยความมหัศจรรย์ของแห้วเนี่ยคือเป็นพืชที่สามารถจะเก็บเกี่ยวได้เมื่อโตเต็มวัยแล้วก็คือเก็บผลผลิตไว้ในดิน
อืม
โดยให้แม่ธรณีกับน้ำรักษาเขาไว้ดูเก็บได้ถึงสองปีเลย
อ๋ออยู่ในดินสองปี
อยู่ในดินนั่นแหละครับ
แล้วจะเอาเขามาใช้เอาเขามาขายเมื่อไหร่ก็ค่อยขุดเขาขึ้นมา
ก็เก็บขึ้นมา ถูกต้องใช่ครับด้วยราคาที่พอใจและด้วยของความต้องการของตลาด
เลอ
ก็เอาเก็บขึ้นมา
<laughs> มหัศจรรย์จริงเออ
มหัศจรรย์
นี่เห็น
แปลก
จริง
ไหมนี่คือความมหัศจรรย์ของแห้วบ้านเราครับ
จริงๆ
ๆก็เขาบอกว่าทุกส่วนของแห้วนี่มีประโยชน์หมดเลย
ถูกต้องครับ
มันไปทำอะไรบ้าง
มีทั้งเนื้อแห้ว
เอา
อืม
เปลือกแห้ว
ไปกินอ่าเปลือก
ใช่เดี๋ยวไปดูเรื่องการแปรรูปเรื่องของเนื้อแห้วเดี๋ยววันนี้จะได้กิน
อ๋อเอาไปแปรรูปได้ด้วย
ใช่สดๆอย่างมันๆหวานๆก็มีแล้วก็มีกิมจิแห้วเพราะว่าเดี๋ยวทางกลุ่มนะเราได้เตรียมไว้ให้
ให้ชิม
อ่า
คนพิเศษ
อ่ะเดี๋ยวเรา
ไปลาบปากลาบปาก
เราไปดูไปดูกันดีกว่าว่าแห้วที่นี่เขามีหน้าตา
เออ
ใช่
เป็นยังไง
อยากเห็นก่อนว่าต้นมันเป็นยังไง
อ่า
ใช่
ค่ะ
แล้วก็เขาขุดกันยังไงเขา
ค่ะ
ใช่
มาแปรรูปเป็นยังไง
อ่าไป
ใช่ครับใช่ครับใช่
ไปครับ
ค่ะ
ครับใช่เลยครับ
แล้วแล้วแห้วของคุณอนันต์นี่มีความพิเศษไม่เหมือนกับแห้วของที่อื่นยังไงคะ
ก็จะมีในเรื่องของนอกจากคุณสมบัติแล้วก็จะมีเรื่องของความหวานความมันความกรอบและหัวใหญ่
อืม
อื
อ๋อหัวใหญ
ม
ใช่
่อ่า
ใช่นั่นคือหัวใหญ่
เอ๊ะมาตรงนี้ผ่านมาสะดุดลูกตาเจดีย์อะไรครับเนี่ย
อืม
อ่ะอันนี้เป็นโบราณสถานเป็นเจดีย์สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้น
อืม
อืม
ครับและแต่ว่าเป็นศิลปะสุโขทัยเป็นเจดีย์แปดเหลี่ยมที่หาดูยาก
เพราะฉะนั้นจะมาหาคุณอนันต์นี่เราก็มีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ให้ดูตรงนี้คือสถานที่ของวัด
อ่า
ใช่ครับวัดไก่เตี้ยครับ
วัดไก่เตี้ย
วัดไก่เตี้ยปักหมุดมาไม่ยากแล้วก็จะเจอนาแห้วอยู่ตรงนู้
อ่าครับผมยาก
ไป
น อ่า
ใช่ครับ
อ่า
ไปค่ะ
คุณอนันต์
ครับ
นี่เหรอฮะนาแห้ว
แห้ว
อ่า
ครับที่เขาเก็บเกี่ยวอันนี้คืออันนี้เป็นนาแห้วหลง
โอ
แล้วนั่นนั่นเขาทำอะไร
้ อืม
อันนี้แห้วอยู่ข้างในนะที่เก็บมาเนี่ยครับ
อ้าวเหรอแห้วอยู่ในเหรอ
ไหนขอดูหน้าตาหน้าตา
ใช่ครับ
มันเป็นยังไงหน้าตาเป็นไงนี่เก็บตั้งแต่ตอนไหนเนี่ยทำไมได้เยอะขนาดนี้
แห้วหน่อย โอ้เยอะมากเลย
อ่า
โอ้นี่หน้าตาแห้วเป็นอย่างนี้เหรอคะ
ใช่จะเป็นหัวอย่างนี้เลย
อย่างนี้
นี่คือแห้วของบ้านเรา จะหัวใหญ่เนื้อหวาน
ค่ะ
หัวใหญ่หัวใหญ่
กรุบกรอบ เนี่ยถือว่าหัวอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้
อ๋อ
แล้วต้นมันเป็นยังไงอ่ะ
เนี่ยต้นที่แห้วนะครับ
อ๋อที่มันเป็นแท่งๆขึ้นมา
นี่แหละฮะนี่แหละคือต้นแห้ว
อ๋อนี่ต้น
เริ่มปลูกเดือนไหน
เกิดแล้ว อ่า
มีนาหน้าร้อน
ก็
ปลูกมีนาแล้วเก็บได้เมื่อไหร่คะ
อ๋อ
ก็ไล่ไปหกถึงแปดเดือนนั่นแหละ
อ๋อ
อ๋อแต่จะทิ้งไว้เมื่อไหร่ก็ได้จะมาเก็บเมื่อไหร่ก็ได้
ใช่ก็เป็นปีนา
อ่า
แล้วแต่อารมณ์
มีนาปีหน้าน้องก็ยังมาเก็บได้
ราคาดีแล้วก็เก็บ
แล้วก็ไปปอกปอกเป็นแห้วขาวนะมาขายก็จะได้กำไรดี
อืม
อ๋อ
ด้วย ก็คือสามารถส่งตลาดหรือก็ไปแปรรูปอย่างเงี้ย
เอาละเราไปดูวิธีการแปรรูปดีกว่าเรารู้ละเห็นละให้สดๆเป็นอย่างนี้
อ่าได้ วิธีการเก็บสดๆเป็นอย่างนี้ อ่า
ไปปอกแล้วก็แปรรูปกัน
โอเคค่ะ
นะคุณอนันต์
ได้ครับ
ครับผม
ขอบคุณนะคะ
ได้
ขอบคุณครับ
ได้
หลังจากเก็บเกี่ยวมันแล้วจะมาแปรรูปงานนี้เป็นกลุ่ม
กลุ่มวิสาหกิจชุมชนของกลุ่มสตรีแม่บ้านอสมเก็บมาจากนาแล้วก็มาล้างให้สะอาด
ครับผม
ค่ะ
มาล้างสะอาดก็มาสู่กระบวนการปอกเปลือก
อืม
ปอกเปลือกอันนี้ปอกแล้ว
อ่าอ่า อันนี้ปอกแล้ว
ขอชิมสดๆที่เป็น
เอาอีกไหม
อ่าปอกแล้วที่สะอาดสามารถจะทานสดๆได้
ยังไง
อืม
อ่าแห้วของเราเนี่ยเป็นพืชมหัศจรรย์ที่ว่าทำอะไรก็อร่อยไม่ว่าจะเป็นของคาวหวาน
อืม
หรือเป็นอาหาร
โอเค
ตรงนี้ก็จะมีปอกแห้วทานสดๆ
ใช่ครับ
แล้วเอาไปทำอะไรอย่างอื่นได้อีกคะ
อ่าวันนี้จะแปรรูปในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์เรื่องของใช้แห้วมาเป็นกิมจิแห้ว
ค่ะ
มาทำกิมจิแห้ว
ครับโดยใช้แห้วมาเป็นวัตถุดิบหลัก
ค่ะ
ผสมเสร็จแล้วทำไมต่อกินได้เลยไหม
อันนี้ทานได้เลยค่ะ แต่ถ้าจะให้เปรี้ยวเนี่ยแช่ตู้เย็นสองวันค่ะ
อืม อืม เดี๋ยวเดี๋ยวขอชิมแบบนี้ก่อน เดี๋ยวเขาจะมีแบบนี้ให้ ใส่กระปุกที่หมักไว้เรียบร้อย
อ๋
อ่
แล้วอ่า
อ
ห
า
ค่ะ
น้าตามันก็จะเป็นแบบนี
ครั้บ
อันนี้เปรี้ยวแล้วค่ะ
ขอชิมอันนี้ก่อนนะคะ ขอชิมแบบยังไม่เปรี้ยวก่อนนะ
จะเป็นธรรมชาติรสของเขาเลยแต่ด้วย
จะเค็มนิดๆค่ะ
เวลาของเขา
หลังจากแช่ไปแล้ว
ค่ะ อันนี้เป็นอาทิตย์แล้วค่ะ
อ่าอันนี้ถ้าจะมีคอหมูย่างเข้ามา ก็จะสร้างความอร่อยเป็นเครื่องเคียงเข้า
ก็จะเปรี้ยว
ดูสิเปรี้ยวเลยเหรอ
มาแต่เอาจะออกเปรี้ยวเลยครับ
เปรี้ยว เปรี้ยว
<laughs>
เปรี้ยว
เปรี้ยวค่ะเปรี้ยวจัดเลย
เข้าใจเลย ดูหน้า
จะต้องมีคอหมูย่างแล้วก็มีเครื่องเคียงเข้ามาช่วยเพราะว่าอันนี้เป็นสไตล์อาหาร
อืม
วันนี้มีทับทิมกรอบไข่มุกแห้วด้วยและก็เป็นผลิตภัณฑ์จากแห้ว
นี่ทำของหวาน
อันนี้เป็นดอกกุหลาบจากต้นแห้ว
เลอ
เออ
นี่คือนวัตกรรมจากแห้วมีเกือบร้อยอย่างอันนี้เป็นชาชงพร้อมดื่มอันนี้ชาชงพร้อมดื่มอันนี้เป็นแห้วดองขิงดองกระเทียมดอง
เขาทำอะไร
แห้วดองหยิมก็
กระชาย
อ่าแล้วอันนี้ล่ะคะ
อืม
อันนี้เป็นเฟรนช์ฟรายแห้ว
โอ้เป็นไฟแห้ว
นี่อีกหนึ่งนวัตกรรมเฟรนช์ฟรายแห้วอันนี้เป็นแห้ว
อืมเป็นไฟแห้ว
ชิปปังปังอันนี้เป็นแห้วชิปปังปังอีกหนึ่งนวัตกรรม
แล้วทำไมทำถึงเป็นยาวๆได้
อันนี้เป็นแป้งแห้วขออนุญาตหยิบแป้งแห้วมาหน่อย
อร่อยนะเนี่ย
อันนี้คือแป้งแห้ว
แป้งแห้วมาขึ้นรูปค่ะ
ที่มาเป็นแป้งเริ่มต้นในการแปรรูป
อ๋อ
นี่คือนวัตกรรมทั้งหมดเลยที่มาเห็นเนี่ยอันนี้เป็นกระดาษจากต้นแห้ว
อืม อืม
อืมแล้วก็สบู่สครับจากแห้วมีทุกอย่างเยอะมาก
มีทุกอย่างจริงๆอืม
เอาล่ะ ทำหลายอย่างเหลือเกิน
อืม
ถ้าเกิดท่านผู้ชมสนใจอยากจะติดต่อคุณอนันต์นิดติดต่อยังไง
ขอไอซิม
ครับก็เข้าไปใน Facebook จ่าสิบเอกอนันต์นะจอจุดสอจุดอจุดอนันต์ดอกกุหลาบแล้วก็เข้าไปดูในเพจก็แห้วมีคุณอนันต์เพราะเป็นแบรนด์แห้วมีคุณอนันต์
ค่ะ อ่า
อืม สามารถจะเจอแล้วก็จะเห็นรายการอาหารซึ่งมีประมาณเกือบร้อยอย่าง
ถ้าเกิดคุณผู้ชมสนใจอยากจะสั่งแห้วมีคุณอนันต์ไปรับประทานหรือไปจำหน่ายต่อก็ยินดีเนาะติดต่อยังไงคะ
ครับ ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด สาม หนึ่ง แปด สาม แปด
อืมโอเค
ครับ
ค่ะอ่าวันนี้ต้องขอบคุณคุณอนันต์เนาะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะได้รู้เลยว่าแห้วเนี่ยมีประโยชน์มากมายกว่าที่เราคิดจริงๆนะคะ
มีคุณอนันต์
เออตามชื่อเลยมีคุณอนันต์โอ้โหที่นี่วิวสวยงามมากเลยอ่ะมีทะเลสาบส่วนตัวด้วยนะเนี่ย
ใช่ครับ
พื้นที่ก็กว้างมาก
ใช่เขามีหลายโซนมีทั้งบ้านพักมีทั้งร้านอาหารอุ้ยบริการเขาเยอะแยะพื้นที่ใหญ่โต
ได้ที่สระเนี้ย
ใช่
สงสัยขุดสระเนี้ยเอาดินมาถม
เออ
ถมพื้น
น่าจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าไม่แน่ใจนะว่าเดี๋ยวเจ้าของเขาต้องเดินมาทักเราแหละเพราะเราอยู่ในห้องเรียบร้อยแล้ว
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ครับสวัสดีครับ
เชิญด้านในก่อนเลย
เนี่ยแหละค่ะคุณแจนอลิสานะคะซึ่งเป็นเจ้าของอิสรี Natural Resort
ค่ะ
คุณแจนไปไงมาไงถึงได้มาทำรีสอร์ทที่นี่ใหญ่มากด้วย
พื้นเพเป็นคนสุพรรณก็เลยอยาก
อืม
อืม
จะให้สุพรรณเราเนี่ยมีรีสอร์ทที่ยกระดับไปอีกระดับหนึ่งที่ลูกค้าสามารถเข้ามาพักได้อย่างสบายใจ
มีที่เยอะด้วยที่
อืม
<laughs>
เท่าไหร่กี่ไร่
ประมาณสิบสี่ไร่ค่ะ
นั่นน่ะสิกว้างมาก
ค่ะเมื่อกี้เราสองคนติดใจสระเนี่ยมันเป็นสระขุดขึ้นมาใหม่หรือเปล่าหรือมีอยู่แล้ว
ขุดค่ะขุดขุดแล้วก็มาถมอย่างที่
เห็นไหมพี่
อย่างที่คุณ
คุณอาเดา
ว่า
อาบอกเลยเดาถูกเป๊ะเลย
<laughs> ใช่ ใช่ค่ะ
เนอะแล้วในเรื่องของที่พักล่ะคะมีการออกแบบตกแต่งยังไงเพราะว่าดูแบบอลังการสวยงามแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติมากๆค่ะ
คือถ้าเป็นด้านนอกอะค่ะก็จะเป็นทรงจั่วไทยโม
ค่ะ
อืมฮึ
เดิร์นแต่ว่าด้านในอะค่ะก็จะเป็นผสมผสานกันก็คือจะมีกลิ่นอายบาหลีวัสดุตกแต่งเป็นของสานเป็นโทนสีที่ใช้แบบอยากเพิ่มความอบอุ่นให้กับ
อืม อืม
อืม
ห้อง
อืมโทนสีดูอบอุ่นสบายตา
ใช่ ใช่
มีทั้งหมดกี่หลัง
น่าพัก
มีทั้งหมด เก้า วิลล่าค่ะ เก้า หลังค่ะ
อืม
แล้วเก้าหลังนี่มีความเหมือนหรือแตกต่างยังไงกันบ้างคะ
ใช่ เก้า หลังจะมี สาม type ค่ะ สาม type ก็คือจะมี
อืม
Standard ที่เราอยู่กันตรงเนี้ย
อืม ห้องนี้คือ standard อ่า
ใช่ค่ะ แล้วก็ type ที่ สอง จะเป็น Deluxe ก็จะมีอ่างอาบน้ำเพิ่มขึ้น
อื
อืมราคาสูง
มา แล้วก็จะมี
ม
ขึ้นมาหน่อย deluxe อ่า
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็ type ที่ สาม จะเป็น Family Suite ค่ะ ก็จะเป็นห้อง Standard กับ Deluxe ผสมกัน
ผสมกันเข้าคู่กัน
แล้วตรง ใช่ แล้วตรงกลางจะมี
อ่า ห้องรับแขกนั่งเล่น
ห้องรับแขกนั่งทานข้าว
อื
ให้ครอบครัวได้ใช้เวลาด้วยกัน
ม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ๆดีนะ
เออทำดีไอเดียดี
<chuckles>
ใช
หนึ่งบวกห่นึ่งกลายเป็นอีกหนึ่งที่ใหญ่ขึ้นไหนๆเราก็อยู่ห้อง
ใช่
standard ละ
ค่ะ
เนาะเดี๋ยวเราขอชมห้อง
ชม
standard มีอะไรไว้รองรับลูกค้าบ้างดีไหมคะ
ได้เลยค่ะ
ค่ะอ่า
เชิญเลยค่ะ อย่างที่เห็นว่าชุดเครื่องนอนของเราเนี่ย ก็จะใช้ชุดเครื่องนอนที่เป็น ห้าดาว
รู้มาก
เออห้องนำใช
ห้องน้ำก็จะมีค่วามสะอาด
ค่ะ
Amenity ครบแน่นอนค่ะ
อ่า
ของใช้คือลูกค้าสามารถมาได้แต่ตัวได้เลย ก็คือมีครบให้ทุกอย่างเลย
แล้วห้องนี้โชคดีมันมองเห็นวิว
ทุกห้องจะเห็นวิวหมดเลย
เออใช่เห็นวิวข้างนอก
ใช่ค่ะ
ห้องกว้างแล้วก็ดูโล่งนะคะห้องนี้ห้องนี้ราคา standard ราคาเท่าไหร่คะ
Standard เริ่มต้นตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วยค่ะ Grand Opening ลด
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะเหลือแค่เริ่มต้น หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ บาท
อืม
ก็
รวมอาหารเช้าแล้วนะคะ
อืม
โอ้ไม่แพงแสดงว่าเพิ่งเปิด
เพิ่งเปิดค่ะ
เปิดได้กี่กี่เดือน
ประมาณ สาม เดือนค่ะ
อ๋อ
อ๋อใหม่กลิ่นใหม่ขึ้น
เออแล้วก็สะอาดมากๆพันเก้าร้อยยี่สิบ
ใช่ค่ะ
รวมอาหารเช้า
รวมอาหารเช้าสำหรับ สอง ท่าน
สำหรับสองท่านอ่ะ
ใช่ค่ะ
โอเค
บริเวณที่เห็นเนี่ยลูกค้าสามารถเดินชมปั่นจักรยานได้ฟรีหมดให้อาหาร
<laughs> จะมาจัดปาร์ตี้ที่นี่ก็ได้เพราะเรามีเวทีให้
อ๋
<chuckles>
อ่ากลางน้ำ
อ เดี๋ยวเราไปดูห้องที่อยู่ข้างๆแล้วกันสามารถเดินเชื่อมทะลุถึงกันได้นะ
ได้
ใช่
คะ
ค่ะ
โอเค
ได้เลยนะคะ
ค่ะ
โซนนี้นะคะก็จะเป็นส่วนของห้อง Deluxe ค่ะ
ห้อง deluxe นะคะค่ะ
ใช่ค่ะห้อง Deluxe ก็จะมีจุดเด่นตรงที่ว่าจะมีอ่างอาบน้ำ ใช่
อาบน้ำท่ามกลางธรรมชาตินะคะวิวแบบมองไปยาวๆค่ะแล้วก็มาที่ห้องนอน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกก็จะครบเหมือน
ค่ะ
เหมือนกันเลยค่ะทุกห้องค่ะ
อืมแล้วก็มีโซนให้นั่งชมระเบียงด้านหน้าได้นะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ห้องนี้จะกว้างกว่าห้อง standard ก็คือมีส่วนของจุดกลางที่เป็นอ่างจากุซซี่ถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็มีโซนนั่งเล่นตรงข้าง
มีโซนนั่งเล่นตรงข้างๆอ่างเพิ่มมากขึ้น
ๆอ่าง ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วราคาใกล้กันไหมคะ
ราคาจะห่างกันประมาณ ห้าหกร้อย ค่ะ
แล้วแต่ฤดู
ตอนนี้เปิดที่เท่าไหร่
โปรโมชั่น
ตอนนี้โปรโมชันจะอยู่ที่ประมาณ
อ่า
สองพันห้าร้อย ค่ะ
อ๋อไม่แพงสองพันห้าร้อยรวมอาหารเช้า
อืม
ใช่ รวมอาหารเช้าสำหรับ สอง ท่าน
อ่าได้อ่างจากุซซี่ด้วย
ใช่ค่ะ
นะคะอ่ะทีนี้บอกว่ามีอีกห้องหนึ่งท้ายสุดท้าย
ใช่ค่ะ
ค่ะเป็น
Family Suite ค่ะ
เอา ละ
Family Suite
ค่ะ Family Suite ก็จะเป็นห้อง Standard กับ Deluxe รวมกัน
ค่ะ
แล้วก็จะมีห้องทานข้าวอยู่ตรงกลางค่ะ
อ๋อ ห้อง Family ก็คือเราได้ห้อง Standard ที่ดูห้องแรกนะคะ
ใช่
บวกกับห้อง Deluxe นะคะ ที่มีอ่างจากุซี่ตรงกลางนะคะ มาอยู่ตรงห้องนี้สองห้องรวมกันเป็น
อืม
สาม ห้องก็คือได้ห้อง Family เออห้อง
ใช่
Family นี่อยู่ได้กี่ท่านคะ
สี่ท่านค่ะ
อ๋อสี่ท่าน
ใช่
สองห้องรวมกันได้ส่วน Amenity ตรงกลางด้วย
ใช่ค่ะ
ห้อง Family นี่มีกี่กี่หลัง
มีหลังเดียว
หลังเดียวเท่านั้น
ใช่
อ๋อเหรอ
มีชุดเดียวมีชุดเดียวใช่ค่ะ
อ๋อมีชุดเดียวเพราะฉะนั้นต้องรีบจอง Family ราคาเท่าไหร่คะเริ่มต้น
ราคาเริ่มต้นอยู่ประมาณ สี่พันห้าร้อย บาทค่ะ
สี่พันห้า เออก็ไม่แพงไม่แพง
ก็ไม่แพง
<chuckles>
รวมอาหารเช้าด้วย แล้วได้ของแบบของใหม่อ่ะเออ
เต็มที่เลย
แล้วก็ได้จัดแบบจัดเต็มเลย ห้องพักที่สะดวกสบายแล้วเนี่ย ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างอื่นให้กับลูกค้าที่มาพักที่นี่ไหมคะ
ที่นี่นะคะก็จะมี Room Service ด้วย เพราะว่าข้างหน้าเราอะจะมีเป็น Blue Garden Cafe and Bar
ค่ะ
สามารถสั่ง Room Service ได้ตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึง
อืม
สี่ทุ่มครึ่งเลยค่ะหรือถ้าไม่อยากจะอยู่ในห้องก็สามารถไปนั่งชิลที่
ค่ะ
ตรงไหนก็ได้ได้เต็มที่เลย
คาเฟ่ใช่ ใช่ค่ะ หรือว่าตอนเย็นๆไปเดิน
ยิ่งบรรยากาศเย็นๆนะ
ตอนเย็นแนะนำมากเลยคือปั่นเรือ ถีบจักรยาน
อ๋ออ๋อมีเรือปั่นให้ด้วยอ่า
ใช่ค่ะ
มีจักรยานให้ด้วย
ใช่ค่ะ ฟรีหมดเลยนะคะ
ฟรีหมดเลย แล้วก็นอกจากนั้นก็มีในเรื่องของการนวด
ใช่
การนวดแผนไทย
อะและอโรมา
นวดอโรมาแล้วแต่ลูกค้าจะเลือก
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีชุดปิกนิกให้
เป็น add on
add on ให้ทาง เอ่อ โรงแรม
ค่ะ
ทำเป็นชุดให้ มีหลากหลายชุดให้เลือกอีก
ใช่ค่ะ มีสอง
อ่า
เซตค่ะ
อ่าอ่า
เซตแรกก็จะเป็นแซนด์วิชค่ะ
เซต A เป็นแซนด์วิช
ใช่เซต A เป็นแซนด์วิชค่ะ
อ่า
แล้วก็เซต B จะเป็น cheese board ค่ะ
โอ้ เรียกว่าครบเลยเนาะ
ครบเลย
ใช่ พัก
เออ
พักผ่อนจริงๆมาพักผ่อนจริง
ผ่อนแบบ พักผ่อนแบบเต็มที่ธรรมชาติบำบัด <chuckles>
ที่ตั้งอยู่ตรงไหนคะของสุพรรณ
ที่ตั้งคือถ้ามาจากกรุงเทพนะคะ สามารถมาถนนเส้น สามสี่ศูนย์ บางบัวทองสุพรรณบุรีได้เลยค่ะ สามารถ search Google Map อิสรี
อืม
Natural Resort จะห่างจากโรบินสันสุพรรณเนี่ยประมาณ ห้า กิโล ช่องทางการติดต่อเรามีครบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี
อืม
TikTok
อืม
อ่า อะไรอีกนะ ไลน์ Official
โอ้เยอะจริง
ๆเออมีเยอะค่ะ
<laughs> มีครบทุกช่องทางเลยค่ะ
<laughs>
หรือว่าจะโทรมาก็ได้
โอเค แล้ววันนี้นะคะ คุณแจนนะคะ ยังใจดีมอบบัตรที่พักให้คุณผู้ชมด้วยค่ะ
จะมีรางวัล สาม รางวัลนะคะ ที่จะมอบให้นะคะ ครบทุก Room Type ที่นี่เลย ไม่ว่าจะเป็น Standard Deluxe แล้วก็ Family Suite นะคะ ยังไงกติการบกวนติดตามทางหน้าเพจ
โอ้ยได้เลยให้เยอะมากเลยอ่ะให้ทั้ง
คุณแนนกับคุณอาได้เลย
Deluxe Standard แล้วก็ Family ด้วยนะคะ
ใช
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ
่
สามารถติดตามกติกาการร่วมสนุกได้นะคะ ที่เพจ Facebook รายการพ่อลูกสุดฤทธิ์ค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากค่
ขอบคุณมากๆ
โอ้ขอบคุณไว้
ะ
นะคะขอบคุณ
ก่อน
แต่แต่เดี๋ยวเราทานอาหารที่นี่
ค่ะ ได้เลยค่ะเดี๋ยวลอง
อืมห้องอาหารดูน่าทานมาก เมื่อกี้แอบไปดูเมนูแล้ว
ใช่
ขออนุญาตฝากท้องไว้ที่นี่นะคะ
ได้เลยค่ะ ยินดีมากๆเลยค่ะ
ค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าเราสองคนจะฝากท้องไว้ที่นี่นะคะ ในส่วนของร้านอาหารเขาใช้ชื่อว่า Blue Garden Cafe and Bar นะคะ แล้วก็เพิ่มเจ้าของมาอีกหนึ่งคนนะคะคุณป๊อป
ค่ะ
ครับใช่
นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดี
ส่วนคุณแจนเมื่อกี้อยู่กับเราอยู่แล้ว
ค่ะ
นะคะเห็นบอกว่าจุดเริ่มต้นทำร้านอาหารมาก่อนทำรีสอร์ทใช่ไหม
<laughs>
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะทำไมถึงได้มาทำร้านตรงนี้
แต่ก็ เอ่อแต่ก็เพิ่งเริ่มนะครับประมาณสิบเดือนครับ
ปรากฏว่าเปิดคาเฟ่แล้วดีใช่ป่ะสิบเดือน
ใช่ ใช่ใช่ครับ
แล้วลูกค้าอาจจะแบบมาทานแล้วเอ๊ะทำไมวิวสวยจัง
ค่ะ
ก็เลยบอกให้เราเปิดที่พักไปด้วย
<laughs>
ในส่วนของร้านอาหารตรงนี้ออกแบบตกแต่งยังไงคะ
ได้แรงบันดาลใจจากโรงนาในต่างประเทศนะครับ
อื
แล้วก็เราก็พยายาม
อืม
ม
ใช้วัสดุ
อยู่โปร่งโล่ง
ใช่ครับ material ที่เป็นอ่าเป็นอิฐเป็นไม้
อื ม อืม
จะได้รู้สึกอบอุ่นเวลาเข้ามาทานอาหารครับ
อืมมีทั้งโซนมีกี่โซนคะมีโซนห้องแอร์
ก็จะมีหลักๆก็จะมีโซนคาเฟ่นะครับด้านหน้าแล้วก็โซนแล้วก็จะมีห้องรับรองห้อง
อ่าคาเฟ่ด้านหน้าอ่า
วี ไอ พี
อ่า
จุประมาณสิบท่านนะครับ
อืม
ค่ะ
ใช่สำหรับจุดไฮไลท์สำหรับอ่า Blue Garden Cafe and Bar นะครับทางด้านนอกครับก็จะมีสวนกว้างใหญ่เลยมีบ่อน้ำแล้วก็มีโซนดอกไม้กินได้นะครับซึ่งดอกไม้กินได้เราก็เอามาตกแต่งจานอาหารของเมนูที่นี่ครับ
อืม แล้วกลางคืนมีดนตรีด้วยเหรอ
ใช่ครับก็มีดนตรีสดทุกวันนะครับสองทุ่มถึงสี่ทุ่มนะครับ
อ่า
อืมก็ไม่ดึกมาก
อ๋อ อ่ะมาดูอาหารไหมคะ
ดูอาหารดีกว่าเพราะกลิ่นมันโชยมาเรื่อย
อ่ะ อืมมีอะไรแนะนำคะวันนี้
อ่าวันนี้ก็จะเป็นห้าเมนูขายดีของทางร้านนะครับก็จะมีมาม่าหม้อไฟครับ
อืม แบบว่าโอ้โหใส่เครื่องเยอะเครื่อง
เครื่องแน่น
เครื่องเครื่องแน่นครับมีหมูกรอบมีปลาหมึกมีกุ้งมีหมูสับมีไข่
แน่นมากเลยเนาะ อ๋อ
ๆอ๋อ
อืมแล้วก็เป็นเส้นมาม่าใส่เข้าไป
ใช่เป็นเป็นน้ำ ใช่ครับแล้วเป็นน้ำข้นครับ
น้ำข้นเหมือนต้มยำไหม
ใช่เป็นต้มยำน้ำข้นครับ
อ่าต่อไป
แล้วก็เป็นอ่าแซลมอนแซบนะครับอันนี้เป็นแซลมอนดิบแต่เป็นเกรดซาซิมินะครับก็คือทานดิบได้
อื
ครับแล้วก็มีข้าวผัดมันเนื้อครับ
ม ข้าวผัดมันเนื้อ
ข้าวผัดมันเนื้อตัวนี้เป็นเนื้อพิคันย่านะครับก็ก็
ค่ะมันเป็นยังไงมือพิกัดยา
อ่าเรานำเข้าเองจากออสเตรเลียนะครับ
อ
อ่
ใช่คืรับ
ม
า
เสิร์ฟเป็น medium rare ครับ
อ๋อ
อื ม
เป็นหมูกรอบคั่วพริกเกลือครับ
อืมมันอร่อยยังไงหมูกรอบโคพริกเกลือที่นี่
ทำเองป่ะ
กรอบใช่ครับทำเองครับ
ถึงว่านี่ก็หมูกรอบนั่นก็หมู
เขาเน้นเน้น
ใช่ใช่
กรอบ
เน้นหมูกรอบใช่ไหมเมนูเด็ดที่นี่ส่วนใหญ่
ใช่ ใช่ ใช่
น่าจะเป็นหมูกรอบ
ใช่ใช่
ใช่
อ่า
ลูกค้าช
<laughs>
ลูกค้าชอบส่วนใหญ่อาหาร
อบมาก
อืม
เป็นอาหารสไตล์ไหนคะอาหารจานเดียวหรือเป็นอาหารตามสั่งเป็นแบบเป็นนอกทานกับข้าวอาหารไทยจีนฝรั่ง
อ่า ก็ที่นี่จะเน้นเป็น street food ไทยนะครับแล้วก็มีอาหารยุโรปนิดหน่อยครับผสมกัน
อืม อืม จานสุดท้าย
จานสุดท้ายเป็นสเต็กแซลมอน mashed potato นะครับ
อืม
ใช่
เห็นมีสเต็กหลายจานเลยเมื่อกี้แอบไปดูเมนูราคาราคาแบบไม่แพง
ครับ
ที่นี่เปิดให้บริการกี่โมงถึงกี่โมง
อ่าโซนคาเฟ่ก็เปิดให้บริการตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะครับส่วนโซนบาร์ก็ห้าโมงเย็นถึงเที่ยงคืนนะครับ
ค่ะ อ๋อสิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสอง
สิบใช่สิบเอ็ดโมง
ใช่ครับ
แล้วก็ห้าโมงเย็นถึงเที่ยงคืนแต่คาเฟ่เปิดเปิดเช้า
ใช่ ใช่
ใช่
แล้วในส่วนของคาเฟ่วันนี้เตรียมอะไรให้เราทาน
อันนี้ก็จะเป็น Black Rose Jelly นะครับ
ค่ะ
กาแฟดำแล้วก็ผสมกับเลมอนแล้วก็มีไซรัปกุหลาบเป็นกลิ่น
อ่า อ่า
rose rose lemon อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะมี
อ๋อเออเขา ตกแต่งสวยเชียวมีดอกมงดอกไม้ใส่ข้างบนอ่าแล้วอันนั้นล่ะคะ
เจลลี่ banana cloud foam โกโก้นะครับจะเป็นนมคาราเมลนะครับแล้วก็เอ่อตัวโฟมข้างบนก็จะเป็นโฟมโกโก้
อืม อืม
แล้วก็จะมี on top ด้วยกล้วยนะครับ
อร่อยไหม
ดี
อืม
มันดี
มันดี <laughs>
มันดี ไม่หวาน
ที่นี่จะไม่หวานจริงๆอันนี้มันเลือกความสุกได้
อ่า อ๋อ
สมมติว่าอ่าไม่ไม่ทานมีเดียมแร
เราอยากกิน เราอยากกินสุกเราก็บอกขอสุกเลยเร็วดันไปเลยอืม
ใช่ ใช่ค่ะ ดอกไม้ทานได้นี่ก็คือปลูกเองเลยนะคะอยู่ที่สวนสามารถเดินไปชมได้
อืม รสชาติเข้มข้นเนื้อแบบเข้มข้นมากเออรสมันมีรสของมันจริง
อืม
ๆอ่ะ กินมาม่าบอกว่าทุกคนมาต้องสั่งเมนูนี้ใช่ไหมมาม่า
มาม่าหม้อไฟ
หม้อไฟ ขอกินน้ำก่อน
แค่หยับ
เข้มข้นจริงค่ะ รสชาติแบบ จัดจ้าน ครบรส แล้วสูตรอาหารออกมาจากไหนคะ
ก็มีทั้งคิดเองแล้วก็คิดร่วมกับเชฟอะครับใช่
อ่ามีเชฟมาเนาะ
ใช่ครับ
รสชาติจะค่อนข้างถึงรสนะอาหารที่เนี้ย ส่วนใหญ่เข้มข้นเข้มข้นอืมถึงรส
เข้มข้น ใช่
เมนูที่นี่นี่จะหนักๆหน่อยครับ
อืม
ใช่
รสหนักรสชาติจะเต็ม
หมูกรอบกรอบกรอบ
อืม
กรอบมาก
อืม อร่อยจริง
เอาล่ะของหวานมาเสิร์ฟถึงที่แล้วเมนูอะไรคะเนี่ย
อันนี้จะเป็นสตรอเบอรี่ toast ค่ะ
สตรอเบอรี่ toast อื
ใช่ค่ะ
มน่าทานเนาะ
ใช่ก็คือเราจะเสิร์ฟแน่นๆเลยสตรอเบอรี่ลูกใหญ่วิปครีมแน่นๆค่ะไอติมลูกใหญ่สตรอเบอรี่
อ่ะ อืม อืม อ่ะ โอเค
จัดเต็ม
แต่เห็นมี toast หลายอย่างเลยเนาะใช่ไหม
ใช่มีหลายหน้า
มีหลายหน้า
เด็กๆอาจจะชอบ
อืม
<laughs>
รสชาติไม่ได้แบบหวานจัดเนอะหอมหอมสตรอเบอ
ใช่
มีผลไม้ช่วย
รี่ อืมผลไม้ช่วยอร่อย เอาละค่ะถ้าหากคุณผู้ชมสนใจอยากจะแวะมาที่นี่เดินทางมายังไงคะ
ก็ถ้ามาจากกรุงเทพนะครับก็วิ่งมาถนน สามสี่ศูนย์ นะครับแล้วก็เมื่อถึงโรบินสันเนี่ยก็สามารถ search Google Map ได้เลย Blue Garden Cafe and Bar ครับก็จะห่างจากโรบินสันประมาณ
อืม
ห้า กิโลเมตรเท่านั้นครับใช่
อื มหรือว่าเข้าไปดูเพจมีช่องทางทางโซเชียลไหมคะ
ได้ครับ มีอ่าเพจ Facebook นะครับก็ชื่อ
อ่ะ
Blue Garden Cafe and Bar ครับ
โอเค
ใช่แล้วก็จะมี ไลน์ โอ เอ นะครับก็เขียน at sign Blue Garden ตรงตัวเลยครับ
เผื่อแวะมาสุพรรณเนอะจะหาอาหารอ่
ใช
ร่อยอร่อยอร่อยทานหาห้องแอร์เย็นๆนั่งนะคะ
ใช่
ก็แนะนำร้านนี้เลยหรือว่าจะมาพักที่รีสอร์ทก็ได้เช่นกัน
ใช่ค่ะ
นะคะวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่าน
ขอบคุณ
ขอบคุณมากๆนะ
มากค่ะ
ครับ
คะขอบคุณค่ะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาสำหรับเราสองคนแล้วล่ะครับ
พบกันใหม่นะคะเสาร์หน้า แปดโมงเช้าทาง GMM ยี่สิบห้า ค่ะช่วงนี้เข้าหน้าฝนแล้วนะคะไปไหนก็อย่าลืมพกร่มแล้วก็ขับรถกันด้วยความระมัดระวังนะคะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ